ไปเข้าไปในมือ
อุ้ย เบิ่งตาแลนตาแลนตาแลนโอ้ยพ่อเปาแลนมาทันวิ่งดอกไก่ไล่ไล่ไล่ไก่ไก่หนีหนี เออโอ้ยไก่ขี้แตกซะรอบบัดนี้โอ้โอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ไปจะไปกวนเพื่อน
มิ่งเล่นกับช่างนะคะ เล่นกับพ่อช่างนะคะ มิ่ง เพื่อน
หยอกเธอหน่อยวะ
เฮ้ยม่วนครับ
อ้วนอ้วน
มาเล่นกับผมก่อนพ่อสั่งไปใส่แล้ว
ไป อ้วนตัวเตียก
โอ้ไปใส่อีกแล้วพ่อสั่งนี่
ไป
พ่อสั่งนี่ไปใส่ถามคนก่อนนั่นหยุดกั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 น
เดี๋ยว
ไปหาแม่เลยแล้วหาแม่ก่อนหาแม่ไปไป
ไปหาแม่กันไปไป ไปไปหาแม่
หาแม่เลยหาแม่
หาแม่
โอ้ยนะ
หาแม่หาแม่ไป ไป อุ้ย เบิ่งเหยียบมุนปุยเบิ่งเอาเอาเอาคิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพ่อช่าง ไปติดตามพ่อช่างไปเนาะเวลาพ่อช่างไปแล้วพุ่นพ่อช่างพ่อถามผมเลยนี่โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว พุ่น
ไปเข้าไปในมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปีนเลยปะ ไป มามา
เออคุณตาเอิ่นแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้ยสิเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
สิเข้าบ้าน
โอ้ยดูน่ะ ไป
ไปหาแม่เลยหาแม่เลยไป
เลี้ยงกิน
หาแม่เลย หาแม่เลยไป
เลี้ยงขึ้นรถไปไปหาแม่ไป ไป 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 ไปเข้าไปมา
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
เห็นคนหลายเป็นมวลเลย ไป ไปนั่งพูดมาพี่ พี่มามามา มา เออไปเยอะ
หางจีแล้วไปใส่มิ่ง
มา
โอ้ยเราพูดเราพูดเรา
โอ้
เนาะ
วันสุดๆไป
ไปหาตาผุนเลยเร็ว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 คุณตาสิพาฝึกอีหยังเลยไปหาตาเลยเร็ว
ไป ไปพี่ มา
หาตาหาตาเร็วเร็ว คุณตาสิพาผมฝึกอีหยังครับ
ไป ปวด อ๋อนี่ เก็บ เก็บ เดี๋ยวเก็บหอยก่อน เก็บเก็บ นี่เก็บ เก็บยกมายกไว้ยกไว้ข้างไว้โอ้เข่าปากเลย เก็บ เก็บเข้าปากครับเก็บเข้าปากแล้วครับบอกให้เก็บข้างไว้ เดี๋ยวต้องงานใหม่ ไป เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย เฮ้ย ถือไว้ถือ อ๋อนี่ไง ถือ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้กำไว้ เดี๋ยว กำไว้ กำไว้เออกำไว้กำไว้ก่อนกำไว้ กำไว้กำไว้เออจำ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  กำเอา ลงไว้
เก็บเก็บ
เก็บเก็บ เก็บมาเก็บเก็บ นี่นะเก็บนี่เก็บเก็บ นี่ข้างล่างข้างล่างพี่ เก็บมาเห็นไหมเห็นไหมเก็บเก็บ เก็บ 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 เก็บเฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บ
<laughs> เหยียบมือพอเป่าเด้
เก็บเก็บ
เฮ้ยมือหน่อยๆเอ้ยขาขาหน่อยๆ
เก็บ เออ จำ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 ปุ่นเอาไปถูขาอีกโอ้
<laughs>
พี่ มีการแบบเอาไปถูขาก่อนเก็บไหม เดี๋ยวเก็บไหมเก็บไหม หาที่เก็บใหม่ก่อน หาแนวห้องก่อน เอาเก็บเก็บเก็บ เก็บเออ เก็บ เก็บเก็บ พี่ เก็บเก็บ เออเก็บ
อ้อยอยู่ไสเพิ่นบอกว่าไปหาตัดอ้อยมาอั่นบ่
เยี่ยมเก็บเก็บ มาพี่มาพี่เดี๋ยวตามมีหัว มาพี่มาพี่ มา มา พี่ ชูมือขึ้นสูง ยอด เอา เก็บก่อนเอามีด มาพี่พี่ พี่ มาพี่ เก็บมา มาพี่พี่มาพี่มามา
นี่แหละรถคันนี้แหละ
โอ้ยแค่นี้เห็นปะ
จ้า
โอ้ย ตามไปไปเลยมัน
นี่แหละมิ่ง
เอา เอา อย่าไปกวนเพื่อน
อย่าไปกวนเพิ่น มิ่งว่าผมสิแล่นรับอันสร้างกับบ่ได้เนาะพ่อเปานี่
สิไปเรียนตามเพื่อน
สิแล่นตามเพิ่นติมิ่งไปแล้วไปแล้ว เบิ่งตาแล่นตาแล่นตาแล่นโอ้ยพ่อเปาแล่นมาทันมิ่งดอกเบิ่งตาแล่นเพิ่น ไปอีกแล้ว เป็นไร โอ้ย เป็นคนอัธยาศัยดีแท้มิ่ง
เอา ไป หาแม่
เร็ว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 พระเอกพระเอก พระเอกแล้วพระเอก
มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นนั่น
เอา
จากค่ายเป็นดีฮะ
ตีตูดเลยช่างพ่อช่างตีตูดมิ่งแล้ว
ตีตูด เอาแต่เขาไปตั้งเพื่อนดีกวนเพื่อน
โอ้ยเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดงานเด้มิ่ง ไปแล้ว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  มามามาไปหาแม่มาทางพี่แล้วเร็ว เร็ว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 อื้ออื้อ อัดพบเป๋าเลยบ่
เบิ่งเบิ่ง เอา
ว่าแต่ซ้าย ถอยออกมา ว่าแต่ไส้สีลมได้นั่น
ไป ผมนี่ไง โอ้ยเนาะ บึง ไปเราก็มานอนอยู่นี่
คือสุดยอดเลยตัวป่วนนี่ มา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 เร็ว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 
เพื่อแสมันที่รักไป
เร็ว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 
ไป ไป ไปไปไป ไปหาเนี่ย โอ้
เสียงหยังวะ เสียงหยังวะ เอื้อเอื้อ เสียงหยัง
ไก่ระวังไก่
เอา
ไก่ โอ้
ไล่ไก่บัดนี้โอ้ยสร้างหน่อย
สุดยอดมากเลย
ว้า
เจอไก่ไม่ได้
ไก่เฮ็ดหยังไห้นี่วิ่งไม่ไล่ไก่แม่
ไก่มาเคลียร์หญ้าไก่มาเคลียร์หญ้า
เอาอีกแล้ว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 ไก่ไก่หนีหนี เอื้อโอ้ยไก่ขี่แตกซะรอบบัดนี้โอ้โอ้ย
ไก่ ไก่ระวัง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไก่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 
ไก่ระวังไก่ไก่ โอ้ไก่ระวังไก่
เพื่อน
เสียงใส่ไก่
โอ้ ยเพื่อนอะเอาอีกแล้ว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 อะไรมาบอก อุ้ยสุดยอดแล้วมามิงนี่
โอ้ ไม่
ขึ้นไปอีกแล้วไปอีกแล้วหยุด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  เพื่อนอะเพื่อนอะ เอาไปอีกแล้วเป่าเป่า เลียนอ้อมบ้านค่ะวิ่งเลียนอ้อมบ้าน ใครอยากพอมาวิ่งกับวิ่งนะคะดูค่ะว่าปอวิ่งยังไม่หยุดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาแม่เลย
เออ
ไป
เออ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเข็นรถเข็นเฮ้ย
ไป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 
ข้างมา โอ้ ว้า โอ้
อุ้ยเสียงอีหยังครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปหาแม่แล้วหาแม่แล้ว สร้างหน่อย พุ่นน่ะ
คือแข้งวะ
โอ้
คือแข้งวะ
คึกแรงนะคะ
เดี๋ยว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับ